สวัสดีครับมา โอเคครับ
มันจะดีเหรอคะพี่ไอซ์น้าฟ้ารู้โกรธตายเลย
โอ้ยปลาวาฬมันต้องดีมากสินี่คนก็จะได้รู้ว่านี่คือไข่เต่าจะได้ช่วยกันอนุรักษ์ไง มาครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับนี่ ค่อยๆนะครับ โอ้นี่ครับนี่ครับไข่เต่าทะเลครับของแท้แน่นอนครับเพราะว่าเพิ่งขุดมาเลยนะครับ
นี่ ทำอะไรกันอะ
เอ้ย
หยุดหยุดหยุดฉันบอกให้หยุด
เอ้ยเอ้ย เออ
เอามันนี่เลย
เออ
เป็นไรไหมเนี่ย รู้ไหมว่าการกระทำโง่ๆของคุณเนี่ยมันทำให้ลูกเต่าตายได้นะ
โอ้ยคุณมันไม่ขนาดนั้นหรอก แค่หยิบขึ้นมาดูนิดเดียวเอง
แค่ขุดหลุมอุณหภูมิเปลี่ยนก็เสี่ยงเรื่องไข่ฝ่อแล้วนี่ยังไม่นับโอกาสที่ตัวอ่อนข้างในเนี่ยจะหลุดจากที่เกาะอยู่ตอนที่คุณหยิบไข่เต่าขึ้นมา
แต่ว่าพี่ไอหยิบเบามากเลยนะครับน้าฟ้า
ปาวานลูก ตัวอ่อนระยะแรกเนี่ยเปราะบางมากเลยนะรู้ไหมแค่เราขยับไข่นิดเดียวก็เสี่ยงที่จะหลุดจากที่เกาะยึดแล้ว
แล้วอย่างนี้น้องเต่าจะตายไหมฮะ
จากที่น้าฟ้าส่องดูเนี่ย ลูกเต่ายังเกาะอยู่กับที่ยึดนะไม่ได้หลุดไปไหน แต่ว่าก็ไม่แน่ ถ้าเกิดว่าลูกเต่าตัวนี้ไม่ฟักออกมาพร้อมพี่น้อง ก็ไม่ต้องสืบเลยว่าใครเป็นฆาตกร
คำก็ฆาตกรสองคำก็ฆาตกร
เพื่อเป็นการไถ่โทษคุณต้องไปขุดหลุมให้ลูกเต่าใหม่เดี๋ยวนี้
ฮะ โอ้
โอเค
ขอให้มะไฟสุขภาพแข็งแรงนะปาวานขอโทษด้วยที่มารบกวน
เก่งมากเลยจ้ะประวานเราทำผิดเนี่ยก็ต้องรู้จักรับผิดชอบรู้ไหมไม่ใช่เหมือนคนบางคนที่วางท่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
นี่ ผมทั้งขุดแล้วก็กบให้ใหม่แล้วนะไม่รับผิดชอบอะไรอีกอะ
เราต้องช่วยกันดูแลดีนะประวานอย่าให้ใครหรือว่าอะไรมารบกวนอีก
ครับ
ดีมาก
ผมรู้แล้วนะผมไม่ขุดแล้ว
ฉันหมายถึงพวกหมาที่มันชอบมาขุดคุยกินไข่เต่า คุณเป็นหมาเหรอถึงได้ร้อนตัว
เอ้า
ถ้าปาวานอยู่บ้านปาวานจะมาเฝ้าไข่มาไฟทุกวันเลย
ดีมากเลยจ้ะเราต้องมาคอยสังเกตดูในหลุมด้วยนะว่ามีอะไรมาขุดคุยหรือเปล่าอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยจะช่วยให้ตัวอ่อนฟักตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยน้าฟ้าจะมาคอยสังเกตดูว่าน้ำขึ้นมาถึงรังไข่เต่าหรือเปล่า
เย้เย้เย้ปาวานมาด้วยปาวานมาด้วย
ได้จ้ะ
พี่ไอมาด้วยกันนะครับ
อืม
น้ำมาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ นี่ค่ะ พี่ฟ้าเจ้าของรีสอร์ทบ้านมุกล้อมรักแห่งเกาะมุกล้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ บ้านมุกล้อมรักยินดีต้อนรับค่ะ
ก็สวยนะ แต่บ้านๆ
อะไรนะคะ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรพอดีคุณพ่อคุณแม่เขาอยากมาพักที่นี่อะค่ะ
อ๋อ
ไม่ทราบว่าที่นี่มีห้องพักว่างไหมคะ
อ๋อ
อ๋อไม่มีใช่ไหมคะไม่เป็นไรเลยค่ะไปคุณพ่อคุณแม่เรากลับเข้าเมืองกันดีกว่านะคะ
เดี๋ยว
รอให้เขาตอบก่อนสิ
<laughs> ทางเรามีห้องพักค่ะ ยินดีให้บริการเลยนะคะ
ใช่ค่ะ รบกวนนั่งรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวทางเราจะไปเตรียมห้องพักให้นะคะ
โอ้ย น้ำยาล้างก็หมดยายฟ้าหมดเนี่ย จะล้างอะไรทุกวันวะ ล้างอยู่นั่นแหละใช้อยู่นั่นแหละ น่าเบื่อ
เอ๊ะนั่น